สวัสดีครับท่านผู้ชมชาวตีลังกายิงนะครับวันนี้มาอีกแล้วครับกับจอร์จโอเวอร์เฮดนะครับเรื่องที่คุณอาจจะไม่เคยรู้นะฮะเกี่ยวกับลูก้า โมดริชนะครับวันนี้จอร์จโอเฮดและทีมงานตีลังกายิงจะมาเล่าให้ฟังนั่นเอง เอาละครับท่านผู้ชมเมื่อพูดถึงหนึ่งผู้เล่นนะฮะมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดในโลกนะครับคอลูกหนังนะฮะอาจมีความเห็นแตกต่างกันไปนะครับแต่ถ้าหากเรานะฮะลองเอ่ยชื่อของลูก้า โมดริชออกมานะฮะทุกคนจะต้องหยุดคิดแล้วก็พยักหน้าเห็นด้วยว่านี่แหละคือที่สุดของที่สุดอย่างแท้จริงครับท่านผู้ชมลูก้า โมดริชครับเขานะฮะเกิดในวันที่ 9 กันยายนปี 1985 ในเมืองซานดาประเทศโครเอเชียครับท่านผู้ชมซึ่งครอบครัวของเขานะฮะค่อนข้างยากจนพอสมควรเลยนะฮะเพราะต้องเป็นผู้ลี้ภัยสงครามมาจากประเทศเซอร์เบียนั่นเองครับโดยก่อนหน้านี้นะฮะปู่ของเขาเป็นทหารที่ถูกฝ่ายตรงข้ามนะฮะปลิดชีวิตนะครับทำให้พ่อนะฮะที่เป็นช่างซ่อมเครื่องยนต์ในกองทัพเกิดความรู้สึกหวาดกลัวจนต้องพากันหนีข้ามชายแดนมานะฮะด้วยความที่เงินทองในภาวะสงครามนั้นนะฮะหายากมากนะครับแล้วก็อาชีพช่างซ่อมจิปาถะเนี่ยไม่ได้หาเงินได้มากมายอะไรนักนะครับโมดริชผู้พ่อฮะจึงเช่าห้องในโรงแรมเล็กๆนะฮะไว้เป็นที่อยู่อาศัยชั่วคราวนะฮะซึ่งที่นั่นเป็นจุดเริ่มต้นเส้นทางอันน่ามหัศจรรย์นะฮะของเด็กชายลูก้านั่นเองนะครับเพราะเขานะฮะใช้ที่จอดรถในโรงแรมนั่นเองล่ะครับเป็นสนามฟุตบอลไว้เล่นกับเพื่อนฝูงใน ทุกๆวันครับท่านผู้ชมโมดริชนะฮะได้รับการติดต่อจากทีมอะคาเดมี่ของซาดาวครับเพื่อพาไปทดสอบฝีเท้านะฮะแล้วก็เซ็นสัญญาเข้าเป็นเด็กฝึกทันทีนะฮะในขณะที่เขาอายุได้เพียง 11 ขวบเท่านั้นเองหลังจากบ่มเพาะขัดเกลาฝีเท้าของตัวเองอยู่กับ NK ซาดาวนานถึง 6 ปีนะครับดินาโมซาเกร็บครับทีมระดับท็อปของประเทศนะฮะก็มาดึงตัวเขาไปอยู่ด้วยนะฮะซึ่งแน่นอนว่าโอกาสมาขนาดนี้แล้วนะฮะก็ย่อมไม่มีใครที่จะปฏิเสธมันได้ลงใช่ไหมล่ะครับท่านผู้ชมโมดริชก็เช่นเดียวกันนะครับอย่างไรก็ตามนะฮะข้อตำหนิเพียงอย่างเดียวของเขาในเรื่องตัวเล็กร่างกายอ่อนแอนะฮะก็ยังคงตามมาหลอกหลอนทำให้โมดริชนะฮะใช้เวลาส่วนใหญ่ในทีมเยาวชนซาเกร็บนะครับหมดไปกับการพัฒนาความแข็งแกร่งและก็สมดุลของกล้ามเนื้อเป็นหลักนั่นเองครับท่านผู้ชมแต่อย่างไรก็ตามนะฮะฤดูกาล 2005 ถึง 2006 นะครับโมดริชนะฮะก็ได้รับการไว้เนื้อเชื่อใจจากกุนซือเต็มที่เลยฮะจนกลายเป็นตัวจริงของทีมชุดใหญ่นะฮะตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะฮะก่อนที่จะย้ายไปเล่นให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับแล้วก็เรอัลมาดริดนั่นเอง การเล่นของโมดริชฮะไม่ว่าจะเป็นกับทีมชาติหรือว่าสโมสรนะฮะคือไม่ค่อยมีความหวือหวาวูบวาบอะไรนะฮะแต่เน้นเอาแน่นอนฮะมีประสิทธิภาพสูงไว้ก่อนนะฮะโดยสไตล์ของเขานะฮะทำให้เพื่อนๆในทุกตำแหน่งทั่วสนามสามารถเชื่อมโยงกันถึงกันนะฮะแบบเนียนตาเลยทีเดียวนะครับเล่นง่ายขึ้นสะดวกขึ้นจนกูรูนะฮะหลายสำนักถึงกับชมนะฮะว่าหากมองกันลึกๆถึงโครงสร้างนะครับเผลอๆโมดริชเนี่ยนะครับอาจจะเป็นตัวสำคัญที่สุดในทีมเรอัลมาดริดก็ว่าได้ครับท่านผู้ชมสุดท้ายนี้นะครับท่านผู้ชมครับเป็นเรื่องราวของโมดริชเพียวๆเลยนะครับใครที่ติดตามชมกันอยู่นะฮะก็ติดตามชมกันต่อไปว่าเขาจะพัฒนาตัวเองถึงขั้นสุดแล้วสุดอีกหรือสุดขนาดไหนนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะจอร์จโอเฮดและทีมงานตีลังกายิงก็ต้องขอตัวไปแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับอ้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เขาด้วยนะ